กำลังปั่นพูดเลย
ที่ปลักสีนบ่
แมน
ลูกเห็บมันบ่มีเนื้อย่างไง
บ่มีแล้ว
เช็คออกเช็คออกครับ
อำมาไปวัดนะเฮาสิต้มมันน่ะนั่นหลายเติม
ว่าจะน้ำมันหลาย
นี่เด้ตับมันนี่
สวัสดีค่ะพ่อเทียน
เอาไว้ไว้แน่ไว้เนี่ยตังมันครับ
เอาไปย่างนี่ล่ะนี่เด้
ค่ะ
เพราะอันไว้ไว้กินเลย
วันนี้เมื่อเฮ็ดบุญ
เพื่อมันกัน
เฮ็ดบุญ
ห่อข้าวต้มต้นดอกเพิงให้
หน่อย
เอาให้ต้นดอกเพิงให้แม่ผู้หน่อยเพิ่น
ให้ ให้ย่าหน่อยเนาะค่ะ
น้อยอยู่เพื่อไป
แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องคือจะอาจจะเคยเห็น
อันนั้นก็นี่
เมื่อสิปาดแหมีดนะ
ย่าเราอยู่ แต่ว่ากับเราก็บ่ค่อยได้มากินน้ำเฮาดอกเนาะยามเฮาเฮ็ดเนาะแต่ก็มีอยู่ใน
ปาดแล้วไปย่างออกมันจะไปวัดนะ
มีอยู่มี
บางคลิปเนาะจ้ะ
หลาย
ประมาณที่ครับเพิ่นโดน
มีอยู่
เฮาก็เฮ็ดบุญให้เพิ่นนำ
จังพอเพิ่นเทื่อนึงเพิ่น
แม่นจ้ะ
เฮ็ดบุญให้เพิ่น
บ่ค่อยมีเวลาหาเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าเราก็เป็นอันผออยู่ศูนย์เด็กเล็กเนาะค่ะ
โอ้ย
แต่ว่าเมื่อวันที่เก้าเดือนเก้านะคะ เพิ่นก็ได้เสียชีวิตลงเนาะค่ะ แล้ววันนี้ก็ผ่านมาผ่านมาประมาณจักมื้อแล้วแม่เกาะ
เพิ่นเก่าเพิ่นเก่าเพิ่นเก่า จ้าเพิ่นเก่าหลังแต่ว่าเพิ่นให้ลูกลูกและหลานเก่านา
จ้ะ
ผ่านมาจะมือมันกี่ร้อยมื้อนี่
มื้อนี้วันที่สิบ
สิบสี่บ่
ปานนั้นเหรอบอก
สิบสี่ค่ะ
มื้อนี้วันที่สิบสี่แล้วค่ะ
อ่าที่อาหารเห็นพ่อกินพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่พ่อเฮาไปซื้อใหม่เฮาก็บ่ได้ร่ำรวยหยังหรอกแต่ว่าเฮาเฮ็ดบุญให้แม่น้อยผู้น้อยเฮา
จ้ะ แม่น ผู้หน่อยนี่ก็คือแบบเป็นพี่สาวแท้ๆของแม่กอฮักอีสานเองค่ะฟังก็เดินทางมาซอยได้ประมาณได้สามวันแล้วค่ะมื้อนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดบุญเนาะ
เออ เออ จ้าจ้าจ้า ไม่ นั่น บ้านเมืองมันซอยกัน
ของกินแบบหลายค่ะเฮ็ดต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเพิ่น
เจ้าบ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ผู้เฒ่าเนาะค่ะ
โอ้ย ดาว
เพิ่นกำลัง
พ่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มค่ะ แล้วก็
ครับเฮ็ดเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
เอ่อแม่นค่ะเบิ่งไปเรื่อยๆค่ะ
เบิ่งไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ก็เฮ็ดเคลียร์แนวกินเนาะเพราะว่าแนวกินมันก็เหลือหลายแล้วก็ เราก็ต้อง
หมูกับเจ้าหมูหมู
เอามาเบิ่งว่าเฮ็ดเมนูอีหยังเนาะค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นห่อ
หนูเอ๋ เห็นว่าหนังมันสองอันก็จะ
ห่อข้าวต้มค่ะเฮ็ดบุญเนาะ
หลังจากที่เฮาห่างเหินกันบ่พ้อกันมาโดนนะครับเพราะว่าพิษของโควิดเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ที่ให้แม่ทีมงานเฮาว่า ได้ร่วมตัวร่วมตัวกันครับมื้อนี้ทีมงานเฮามาครบทุกคนครับบ่ว่าสิ
ขอ
จ้ะ
เป็น
อนุญาตค่ะ
แม่เกาะพ่อศิลป์
จ้ะ
พ่อฟาง
จ้ะ
พ่อเดียวดายก็มาน้องแน่นก็มาสรินก็อยู่
จ้ะ น้องแนนก็มาโอ้ยครบเด้อค่ะมื้อนี้
ครบเสร็จ
มันเป็น โอกาสที่เฮามารวมตัวทำบุญกันเนาะ
ไปเห็นเขาที่
จ้ะ
บางคนอาจจะสงสัยว่าสามีเป็นผู้ใดครับสามีผม
เข้ามาเบิ่งหาว่าเอาหยัง
สามีสามียาหน่อยเนาะค่ะ ก็คือปูเอฟปูเอฟเราเฮ็ดคลิปอันนั้นแหละ
ออกออกคลิปมากันประจำ
เข้าถึงเฮ็ดหยังกับไปวัดเดียวอยู่
แกงหน่อไม้ใส่ อ่า ขิงอหย่างเกาะขิงกระต่ายเนาะค่ะอันนี้ปูเอฟค่ะ
เนี่ยทิ้งกับทิ้งกับตาย
เพิ่นเป็นเจ้าภาพในงานมื้อนี้แล้วค่ะ
เจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่
เจ้าภาพหลักเลย ก็คือสามีของยาหน่อยเนาะ
ครับครับ
เราก็เฮ็ดงานอยู่ อ่าปูเอฟเราเฮ็ดงานอยู่ศูนย์อหย่างก็จะอยู่แก่งตะนะค่ะ
แกง แกงตะนะแกงตะนะ
อาลูกเอก
แม่นค่ะ
ปาดละย่างเบิดนี่พ่อได้ไปวัดน้ำไปกินน้ำ
ปูเอฟก็เฮ็ดงานอยู่สถานที่ท่องเที่ยว
อืม
อยู่แก่งตะนะนะคะ เมนูมื้อนี้ก็ข้าวต้มเนาะค่ะเนาะ เวลาเอ่อ ญาติมาร่วมงานเพิ่นก็จะมี
เด็กพบกับอ่า
อาหารต้อนรับเนาะค่ะ มีข้าวต้มมีแกงจืดมีซุแนวค่ะ มีซี้นมีหมูโอ้มีซุแนวอีหลีค่ะ เซฟอูดกับมาเด้อมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ้งค่ะ ก่อนที่ไปเบิ้งผู้เฒ่าห่อข้าวต้มเนาะ กับล้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เชฟต่างๆเนาะค่ะมื้อนี้แล้วงานก็ย้อนเชฟย้อนทุกคนร่วมมือกันนะคะ ในบุญของคุณย่าหน่อยนะคะ อันนี้ก็ครูนัทครูสอนะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ใครเป็น เอฟ ซี เพิ่นกะอ่าฝากติดตามเนาะ มาให้กำลังใจครูนัทอันนี้ก็คือครูนัทนะคะ เป็นลูกชายของย่าหน่อยนะคะผู้ที่เพิ่นเสียชีวิตลงเนาะ มื้อนี้ก็เป็นบุญห่อข้าวต้มทำต้นดอกผึ้งให้คุณแม่นะคะ แล้วก็จะมีเมนูส้มตำเนาะแล้วก็อ่อมไก่ค่ะ อ้าวผู้ใดเนาะนี่เอ้า
หัวโร้น
ผู้บาสี
แม่เกาะบอนี่
ไม่กอ
นี่ก็
แม่เกาะหัวเหรอ บวชให้พี่สาวบอกคะ
ฮะ
บวชให้พี่สาวบอกคะ
สงสัยจะเป็นอย่างนี้
สงสัย ทำไมถึงโกนหัวโล้นล่ะคะ
อ๋อวันในป้าครับลูกชายใหญ่ไม่กอ
ไม่ใช่นะคะ พูดหยอกกัน อันนี้คือลูกชายใหญ่แม่เกาะแต่ใส่ชุดแม่เกาะเฉยๆนะคะ ตกใจได้ล่ะเพราะว่ายายเกาะเราก็ใส่ชุดนี่ดูอยู่เนาะก็สิว่า
เรื่องตื่นเต้น
จ้ะ อันนี้ก็ เชฟอูดนะคะ เพิ่นกำลัง เจียว หมูใส่ข้าวต้มค่ะข้าวต้มเมื่อกี้เดือดปุดๆเลยค่ะ ไปมาร่วมทำบุญมื้อนี้ก็สิได้ชิมรสข้าวต้มเนาะ
ครับ
ชิมข้าวต้มของเชฟอูดเนาะค่ะ อ่าโอเค อันนี้คือเจ้า
พระเวทมันสิเที่ยงนะ
อันนี้ก็สิว่าจังสั้นเนาะค่ะ อ่า
เขากองเงามันอาบน้ำ
ไปอาบก่อนไป ก็คือถ่ายคลิปวันนี้คือเจ้าภาพเพื่อนบอกว่าอยากให้เก็บภาพเนาะความทรงจำดีๆ เพราะว่าญาติพี่น้องมารวมตัวกันทุกคนเนาะค่ะปูเอฟแล้วบอกว่า
ก็เผาเองมันจะแน่นอน
ก็มีหน่อยก็มีโอ
ให้น้องฟางมาถ่ายคลิปปูเอฟย่างใส่หมูแน่ว่าสั้น ปูเอฟก็กำลังเปียย่างไส้หมูนะคะ
ข้าวต้มสุกแล้วลุงมา
คู่ไปใช่ล่ะ
ตีเอาเขาอันไปให้เพิ่นในตี
ว่าว่าห้าสิบ
เราหนีได้เราไม่ยางหนีไปแล้วบ่เห็นเราเลย
อันนี้ก็ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังห่อข้าวต้มแล้วก็กำลังจะตัดจัดต้นดอกผึ้งให้คุณย่าหน่อยนะคะ อ่ากำลังห่อข้าวต้มกันนะคะ
ห่อข้าวต้ม
ค่ะ ให้คุณย่าหน่อยเนาะ ทำบุญวันนี้
ห่อข้าวต้มไว้ไง
ค่ะ
ข้าวพรุ่งนี้
จ้ะ ย่าไพก็กำลังจัดการนะคะย่าไพก็คือเอ่อพี่สะใภ้ของคุณแม่หน่อยนะคะเพิ่นกำลัง
นี่ก็พวกย่าหมดเลยนะพวกย่าพวก
ค่ะย่า
น้องแม่น้องยายหมดแหละ
จ้ะ เป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดนะคะ ที่มาร่วมงานมาร่วมทำบุญวันนี้นะคะ
มาห่อข้าวต้มหงายพาข้าวให้อาผู้นี้
ค่ะ
ไปหาของมาแบ่งไปเห็นเพื่อนห่อข้าวต้มเด้อเอาไปขาด
ได้กล้วยสดๆได้ข้าว
อ่ะ เอาย่าย่าช้อนอะไรไป
ใหม่ๆมาห่อข้าวต้มนะคะ
อันนั้นก็ทำพาขวัญพาอะไรนะทำระบบ
อ๋อทำพาขวัญ โอ้ อันนี้เพิ่นเพิ่นกำลังไอ้เฮ็ดพาขวัญเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเอิ้นพาขวัญหยังค่ะแม่ย่าเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังก็จ้ะ คายมงคลเป็นประเพณีบ้านเฮาเวลาที่ เพิ่นเฮ็ดฌาปนกิจศพเรียบร้อยแล้วก็ ผ่านมาอีกวันหนึ่ง แล้วก็มาเฮ็ดเอ่อบายเขาเอิ้นหยังก็จะบายศรีหรือหยังก็จะต้นอิหยังก็ค่ะ คายมงคลอ๋อจ้ะแล้วก็ต้นดอกผึ้งนะคะ เป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะค่ะ ที่มีมาช้านานตั้งแต่รุ่น สมัยปู่ย่าตายายเนาะค่ะ ตาทวด มาสืบทอดกันมาประมาณเป็นร้อยๆปีเนาะค่ะแม่ย่าเนาะ จ้ะ อ่ะอันนี้ก็เป็นไอ้ ย่าทั้งหลายเพิ่นก็มาร่วม
พาดมเอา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 ไอ้ขอกเนี่ย
ห่อข้าวต้มเนาะค่ะ
พาดมเอาไอ้ขอกมันยังสิได้ไปเดินเป็นยาวๆจ้ะ
ข้าวต้มนี้เพิ่นก็ เอาข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็
ใบกล้วย
กล้วยสุกค่ะห่อใส่บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะค่ะย่า ห่อแบบแบบ
ใส่
อ๋อใส่กะทิใส่เกลือ
แล้วแต่อุ้ย
อันนี้เราไม่ได้ผัดเนาะ ใส่กะทิใส่เกลือนะคะ
เกลือใส่
สิหวานกล้วยอยู่ดอก
ค่ะใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งไอ้คุณย่าเพิ่นห่อข้าวต้มนะคะห่องามงามค่ะ นี่ก็คุณย่านะคะ เพิ่นก็ร่วมมือร่วมใจกัน ห่อข้าวต้มนะคะ จ้า จ้า ย่าเบิดนั่นละจ้าเนี่ย หนูต้องเอิ้นย่าเบิด
นี่งาม
ยา
จ้า จ้าย่าทวด จ้า เก็บภาพไปเรื่อยๆจ้า เจ้าภาพเพิ่นอยากได้อัน ภาพงานในมื้อนี้เนาะเพราะว่าเห็นเห็นพ่อแม่พี่น้องมา ร่วมมือร่วมใจกันทำบุญในวันนี้นะคะ ข้าวต้มผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดห่องามงามเลยค่ะ ผู้ล่วงลับไปแล้วเพิ่นก็คือสิงามคือห่อข้าวต้มนี่ละหนูเบิงเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นประณีตเฮ็ดเบิ่งงามๆนะคะไหนคะหนูขอดูหน่อยนะคะ คุณย่า อ่า
บ่สิบ่สวยแห้งมันเทื่อห่อเสียงนะ
จ้ะ จ้ะสวยนะคะห่อข้าวต้มแบบห่อขนาด นี่ ขนาดพอดีแบบกัดสองสามคำหมดพอดีนะคะ นี่วิธีการห่อกับย่าก่อเราเคยห่อให้เบิ่งอยู่ค่ะ อยู่ใน YouTube มัดสี่เส้นห้าเส้นเนาะตอกใบตองบ่อืดค่ะบ้านเฮานะคะอืมไม่ได้ซื้อเลยอ่าจากสวนใหม่ ๆ เลยนะคะ เข่าก็งามงามๆค่ะ เม็ดงามงามๆเดี๋ยวไอ้ถ้าเพิ่นเฮ็ดอันเพิ่นเอิ้นอีหยังก็ค่ะคายมงคลแล้วบายสีแล้วนั่นเดี๋ยวฟางสิพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดอยู่ดอกจ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อภาพย่าหน่อยเนาะพี่น้องอาจจะเคยเห็นด้วยเดี๋ยวหนูไปถ่ายเอาภาพย่าก่อนอันนี้คือภาพคุณย่าหน่อยนะคะ คุณแม่ศิวาพรภารธรรมนะคะ อืม มรณะวันที่เก้าเดือนกันยาปีสองห้าหกสี่นะคะ เนาะคุณย่าเพิ่นกับขึ้นสวรรค์แล้วค่ะไปเดี๋ยวฟังพาไปเบิ้งผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดต้นดอกผึ้งนะคะ ต้นดอกผึ้งเอาบ่มียาเกาะก็กำลังไอ้ย่างตับ
ไปเพล
ย่างปอดเนาะค่ะ ไปเพ้นค่ะ
ตายเบิดเลย
ปลาตาย
บ้านมันเปลี่ยนหน้าตายเบิด
ไม่ยังตายมาฉันเอามาต้มน้ำมันเอาข้าวต้มไป
แบล็กนี่
พ่อกินหาเกียงไปเนี่ย
คุณไปบอกว่าไม่หน่อยตายเป็นปอบเป็นลมลงโลก พอหิน
นี่บ่ไหล
บังหัน
ผู้ใดลง
เดี๋ยวมาหน้าที่หนึ่ง
ย่า
เป็นหยัง
ย่าทวด
ผมไปบอกว่าจะหินหินพาวใหญ่ไม่ยิงหน่อยตายเป็นด่างมันเกือบง่ายมันตื่นมันว่ามันไม่ยิงหน่อยตุ่มจะเห็นเราอย่างอยู่
ใช้ละตับมันใบขี้ว่าเพื่อนจะพยเตียนใหม่ว่าล่ะค่ะอืม
ไอ้เจ้าขนาดเดียนอ้อมโคกตัวแม่จุ่มกันเฮ็ดอันนั้นกิน
ย่างตับสุกแล้ว
ยาเป้าจะเมื่อก็เมื่อผู้ไม่ไปเอา
ผมไปเอา
เอาอยากจะไปเอา
อืม
อย่าไปถามเกียร์บัญชีให้เขานำ
วันเที่ยวันเที่ยวันเที่ยมืออื่นมือ
มันบ่ยามบ่
ไก่ตอดเจ้าของ
เออผมเตะอยู่หั่นละ
อย่าไล่มันเด้อ
มาเป็นหยังล่ะบ่อยแล้ว
ไปทายมันอยู่ยา
นั่นนั่นนั่นจะเห็นผมเตะปุ่มบ่ตัวละ อันพอว่าไกลที่กันไปจะมองมันนั่น นั่นนั่นนั่น เอาข้าวเลยล่ะ แล้วล่ะ เอาโค้งนั่นโค้ง นั่น มาที่ว่าในไก่ที ราคาสองร้อยผมตัวนี้ ราคาสองร้อยไก่ตัวนี้ หางานเถอะไรไก่มาตีห่วงนี่
เชียร์มันเนี่ยพ่อใหญ่ให้มันให้มันกัด
นี่ก่อน
เชียร์ให้มันกัดนะ
อ้าวเอ๊ะครับเจ๊
<laughs>
เจ๊ก็หันหน้าเว้ยถีปังหัน อ้าว
มันคือว่ามันคือว่าเตะ
เอ๊ะ เอ๊ะลูกยาวนั่นมึงยาวอยากจะเอา
อ่าอ่าเอาเลยเอาเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ สั่งสั่ง
เอาเลย
เอาเลย
เอ้ย
เจ็บจีที่มันหัน
เอ้ย บ่สู้
มันจักว่าเล็กกับยักษ์อย่าง จักเล็กกูจัก
มันบ่สู้เลยพ่อ
เฮ้ย มันหนีไปพวกเว้ย
เชียร์มันอีกพ่อใหญ่เอาเลย
เอาเดินเดินเดิน
เออ เออเออ
เดินเดินเดิน
เออ